Hey guys, welcome back to ครูหญิงสาวภูไท Channel นะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูหญิงสาวภูไท เย้ วันนี้นะคะเราก็มีภาษาอังกฤษน่ารู้นะคะ มาฝากถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ ไปไป
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง prepositions นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่า preposition นั้นมันคืออะไร preposition คือคำบุพบทค่ะ คำบุพบทคำที่เชื่อมคำนาม คำสรรพนาม คำกริยาเพื่อบอกตำแหน่งของสิ่งสิ่งนั้น มาดูกันเลยนะคะอ่า preposition ได้แก่อะไรบ้าง มี in under behind above on in front of between near นะคะ มาดูเลยนะคะ in in หมายความว่าในใช่ไหมคะอ่ะอย่างตัวอย่างคือน้องหมาอยู่ในกล่องเนาะ ต่อมา on on แปลว่าบน ตามตัวอย่างก็คืออะไรคะ The dog is on the sofa เห็นไหมคะ น้องหมาอยู่บนโซฟา ต่อมา under under แปลว่าใต้นะคะ The cat is under the table นะคะ ต่อมา in front of in front of แปลว่าอยู่ข้างหน้านะคะ in front of แปลว่าอยู่ข้างหน้าอืมยกตัวอย่างเช่น The dog is in front of the house นะคะอ่ะ behind behind แปลว่าอยู่ด้านหลังนะคะ ตามตัวอย่างเราก็จะพูดได้ว่า The rat is behind the cup นะคะอ่ะมาดูอันนี้คือ between between แปลว่าอยู่ระหว่าง ระหว่างสิ่งสอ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 งสิ่งนะคะสองสิ่งอ่ะต่อมา above above แปลว่าเหนืออยู่เหนือ เห็นไหมคะ The bird is above the house นกบินอยู่เหนือหลังคา นกอยู่เหนือหลังคาใช่ไหมคะ ต่อมาอ่ะตัวนี้ให้สังเกตดูนะคะว่า preposition ของเราคืออะไรอ่าเห็นแล้วใช่ไหมคะคำที่ขีดเส้นใต้ค่ะ คือคำว่าคือคำว่า in นั่นเองที่เป็น preposition แปลว่าในนั่นเองนะคะ The cat is in the basket นะคะ แมวอยู่ในตะกร้านะคะ มาดูตัวต่อไป preposition ของเราคือคำว่าอะไรคะ on on ที่แปลว่าบนนะคะอ่ะมาดูกัน The dog is on the table. The dog is on the table นะคะอ่ะน้องหมาเนี่ย หมาอยู่บนโต๊ะค่ะ ต่อมา preposition ของเราคือ under under นะคะ สังเกตดูว่าการตำแหน่งของการวาง preposition คือตามหลัง verb to be นะคะ verb to be มีอะไรบ้าง is am are นะคะ เห็นไหมคะ ในประโยคนี้ a ball is under the box นะคะ Under จะอยู่ข้างหลัง verb to be ของเราก็คือ is นะคะ ดูตัวอย่างต่อไป preposition ของเราคืออะไร in front of นะคะ ตำแหน่งของแมวคืออยู่ข้างหน้าใช่ไหม หน้าเก้าอี้ก็จะได้ว่า the cat the cat is in front of the chair. The cat is in front of the chair. ต่อมา อ่า fox สุนัขจิ้งจอกอยู่ตรงไหนคะ behind behind แปลว่าด้านหลังนะคะ The fox is behind the log. The fox is behind the log นะคะ ต่อมา ระหว่างสิ่งของสองสิ่งและมีสิ่งตัวนั้นน่ะอยู่ข้างๆ เราจะเรียกว่าระหว่าง หรือภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า between นะคะ between. The dog is between the table and the flower pot นะคะ สุนัขอยู่ระหว่างโต๊ะและกระถางต้นไม้ ต่อมา The sun is above our house. Preposition ของเราคือ above above ซึ่งแปลว่าอยู่เหนือใช่ไหมคะ The sun is above our house. พระอาทิตย์อยู่เหนือบ้านของเรา ต่อมา exercise นะคะ แบบฝึกหัดอ่ะมาดู Where is the dog? Where is the dog? นะคะ ซึ่งครูหญิงบอกไปแล้วว่า preposition ของเราจะวางไว้หลัง verb to be ใช่ไหมคะ ประธานคืออะไร ประธานคือ the dog นะคะ The dog มีกี่ตัวหนึ่งตัว The dog is อันนี้อยู่ข้างในบ้านใช่ไหม preposition คำว่าในก็คือ in. The dog is in the house. The dog is in the house แค่นี้เองง่ายมากเลยนะคะ มาดูต่อไป เห็นไหมนี่ไง ถูกต้อง อ่ะ ตัวนี้ Where is the cat? Where is the cat? อ่า ช่วยกันตอบสิคะ ให้เวลา สาม วินาที หนึ่ง สอง สาม โอเค มาเฉลยกันนะคะ The cat is on the chair. The cat is on the chair. ต่อมา Where is the dog? Where is the dog? อ่า The dog อยู่ตรงไหนคะ อ่า เรียงเป็นประโยคมาสิคะ ประโยคที่ได้ก็คือ The dog is behind the house. The dog is behind the house นะคะ ต่อมา Where is the vase? Where is the vase? อ่า กระถางดอกไม้อยู่ตรงไหนคะ The vase is under the table. The vase is under the table นั่นเองนะคะ ต่อมาตัวอย่างต่อไป อ่ะ ตัวนี้จะเป็นแบบฝึกหัดที่ให้เราเติม in on at preposition ที่เราเรียนมานะคะ ให้เติมลงในช่องว่างตรงนี้นะคะ fill in the blank นะ The bunny is dot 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 the grass เติมอะไรลงไปคะ คำตอบก็คือ in ค่ะ ใครตอบ in ถูกนะคะ ต่อมา The dog is dot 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 sofa. The dog is dot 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 sofa นะคะ สุนัขเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ ของโซฟา คำตอบคือ in front of อยู่ข้างหน้านั่นเองนะคะ ต่อมา The vase is dot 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 the table อยู่ตรงไหนคะ คำตอบก็คือ The vase is on the table. ต่อมา The rat is dot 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 the apple and the cheese นะคะ อยู่ตรงไหนคะ หนูอยู่ตรงไหน หนูอยู่ระหว่าง ระหว่างภาษาอังกฤษเราจะมีคำว่าอะไร between นี่ไง the, the rat is between and the apple and the cheese นะคะ ต่อมา Where is the dog? Where is the dog? คำตอบก็คือ ข้อ C cat ค่ะ It is behind the flower pot. Where is the ant? Where is the ant? มดอยู่ตรงไหนคะ คำตอบก็คือ It is in front of the cake. Where is the fox? Where is the fox? คำตอบก็คือ It is on the log. It is on the log. Where is the rabbit? Where is the rabbit? คำตอบก็คือ It is behind the house. It is behind the house. ต่อมา Where is the ball? Where is the ball? คำตอบคือ It is behind the box. It is behind the box. ต่อมา Where is the ball? Where is the ball? คำตอบก็คือ It is in front of the fox เอ่อ the box. It is in front of the box นะคะ Where is the the box? Where is the box? คำตอบก็คือ It is beside the box. It is beside the box. ต่อมา Where is the dog? Where is the dog? คำตอบก็คือ It is on the table. It is on the table. อยู่บนโต๊ะ ต่อมา Where is the book? โอ๊ย Where is the book? It is under the table. คุณครูหญิงกดผิด Where is the rabbit? Where is the rabbit? คำตอบก็คือ It is between the flower pots นะคะสำหรับวันนี้จบไปแล้วหวังว่าทุกคนนะคะจะเข้าใจเรื่อง preposition เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ไปฝึกทำแบบฝึกหัดบ่อยๆนะคะ ฝึกตอบฝึกพูดนะคะ จะได้เก่งกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย See you again next clip.
ภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียว อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คุณครูหญิงด้วยนะคะ บ๊ายบาย